วัสดีค่ะ มาพบกับ Mama สรุนะคะ วันนี้นะคะมีวิธีการจัดเก็บนะคะ เนื้อสัตว์นะคะ ตามสไตล์แม่บ้านญี่ปุ่นมาฝากนะคะ แต่ก่อนดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะได้เนื้อสัตว์ราคาถูกมาค่ะ เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีการจัดเก็บนะคะ เนื้อสัตว์ตามสไตล์แม่บ้านญี่ปุ่นค่ะ ว่ามีวิธีการจัดเก็บยังไงนะคะ อันนี้ของที่ซื้อมานะคะ หอยอาซาริค่ะ หมูบดค่ะ อันนี้หมูแบบทอดทงคัตสึค่ะ เนื้อไก่ค่ะ ช่วงสะโพกนะคะ อันนี้เป็นเนื้อสเต็กค่ะ แล้วก็เป็นปีกไก่นะคะ มีป้ายลดราคาด้วยค่ะ แล้วก็เป็นตับหมูค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็มีแค่แรปนะคะ แล้วก็ถุงใส่นะคะ แบบซิปล็อกค่ะ มาเริ่มจัดเก็บกันเลยค่ะ Mama จะเริ่มที่จะจัดเก็บหมูบดนะคะ หมูบดนะคะ เราก็จะแบ่งนะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือวางแรปนะคะ แล้วก็เอาหมูนะคะ แบ่งครึ่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ เวลาเราหยิบใช้นะคะ ก็จะสะดวกมากมายเลยค่ะ แพ็คเรียบร้อยนะคะ เราก็นำหมูนะคะ ใส่ถุงซิปล็อกไว้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ บีบให้มันแบบว่า ให้ลมออกนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็มาเก็บนะคะ หอยอาซาริค่ะ หอยแบบนี้นะคะ เราสามารถเอามาทำพวกซุปมิโซะนะคะ หรือว่าจะผัดหอยลายแบบบ้านเราก็ได้นะคะ ก็แทนกันได้ค่ะ เราก็เอามาวางแบบนี้นะคะ เราก็จัดเก็บค่ะ รีดลมออกนะคะ ให้แบนๆนะคะ อย่างนี้ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ วิธีการจัดเก็บแบบนี้นะคะ เป็นที่นิยมของแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเป็นการถนอมอาหารนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำอาหาร ประหยัดพื้นที่ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็หยิบใช้ได้ง่ายด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นเนื้อสัตว์นะคะที่เราจัดเก็บนะคะ ใส่ถุงซิปล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปจัดนะคะ ใส่ในตู้เย็นนะคะ เราจะแช่แข็งไว้นะคะของพวกนี้ค่ะ จัดเก็บเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจัดวางในตู้เย็นแบบนี้ค่ะ เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่แม่บ้านญี่ปุ่นนะคะทำกันนะคะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ เวลาเราหยิบใช้นะคะ ก็หยิบใช้ได้สะดวกมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะ Mama ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ